ขอสวัสดีพี่น้องที่รักสุขภาพทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูข้าว หลายหลากสีนะครับ ซึ่งมีพี่น้องท่านหนึ่งสั่งประจำนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยข้าวขาวนะครับ ข้าวขาวขัดสี อันนี้คือข้าวหยกราตรี นะครับ แต่ลูกค้าท่านนี้บอกให้เรา ผสมข้าวหอมนิล ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวมะลิแดง
ร้อยรวงทอง
แล้วก็ ข้าวร้อยรวงทอง ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าเข้าท่ามากนะครับ เพราะว่า รับประทานทีเดียวนี่ได้ครบนะครับ มีทั้งสีดำ สีแดง สีม่วง แล้วก็ สีขาว นะครับ เพราะว่าโดยหลักแล้ว จะเป็นข้าวขัดขาวนะครับ เป็นหลัก แต่ว่าจะใช้ข้าวที่ เพื่อสุขภาพนะครับ อย่างเช่นข้าวมะลิแดง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมนิล ซึ่งข้าวสีเหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีทั้งสารแอนโทไซยานิน มีทั้งสาร โพลีฟีนอลพวกนี้นะครับ ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ บ่อเกิดแห่งโรคมะเร็งได้ดีนะครับ แล้วก็ข้าวสี ไม่ว่าจะเป็นข้าวสีดำหรือสีแดงสีม่วงพวกนี้มีสารโฟเลต นะครับ มีสารโฟเลตด้วย นะครับ ช่วยให้ บำรุง สมองได้ดีนะครับ นอกจากนั้นนะครับ สีม่วงสีดำพวกนี้มีสารลูทีนนะครับ สารลูทีนนี้ช่วยป้องกัน แสงทำร้ายดวงตา ทำร้าย เลนตาของเราได้นะครับ ฉะนั้นการรับประทานข้าวมีสีพวกนี้นะครับ ก็จะ มีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นมากกว่ากินข้าวขาว ธรรมดานะครับ เพราะว่าข้าวขาวนั้นถูกขัด รำขัดสีออกไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ คาร์โบไฮเดรตนะครับ เหลือแต่แป้ง ซึ่งถ้ารับประทานมากเกินไปก็ ก็กลายเป็นน้ำตาล ก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะท่านที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ที่อยาก รับประทานนะครับ อย่าอยากกินข้าวเพื่อสุขภาพ แต่ว่าบางทีกินข้าวกล้อง มันก็อาจจะไม่คุ้น ก็เลยจะกินยากนะครับ แต่ถ้าเราผสม เหมือนอย่างพี่น้องท่านนี้นะฮะที่สั่งมา ผมว่าก็เป็น ไอเดียที่ดีมากนะครับ ก็เลยเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ